สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการเปลี่ยนซีลกระบอกแมคโครครับ
โอ้โห แดก
ซีลกระบอก
โอ้ ก็คือนานครับแท้
บอกบ่
เงินครับวะ เงินอย่างค่ายนะพ่อ เงินครับ
กระบอกบุ้งกี๋ บล็อกเล็กไม่ออกต้องใช้บล็อกใหญ่
อ่า นี่เป็นสูตร ของไง
ต้องหมุนเนาะ หมุนกลับเข้ามาอีก
ไปไหนแล้ว ฮะ ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ
แรงนะ
โอ้ย โอ้
พอน็อตออกมาแล้ว ต่อไปดึงออกบอกไปเนี่ย
เดี๋ยวมาก่อน หาใครประตรงเก้าอีกง่าย หามันมีปัญหา เสามาว่า ปีนี้ เป็นห้อย
ซีลเสียหมดแล้วเนาะ
มันเป็นบาร์ลงไป เป็นบาร์เสียบขอบ
ตรงนี้มีสิ้นบ่
นี่ น่าจะมีเบิด
ตรงนี้ไหม
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อรถต้นนมมาจอดนี่เนาะ เราลอกสาวออกยังไง ลอกสาวดึงออกทำ ย้ำรถต้นนมมาจอดใกล้ๆเราลอกสาวออก เดี๋ยวมันจะเป็นห้อยเสือมันเป็นห้อยไป
ใช้รถดึงเอาเลยปะ
เออ ไม่ไม่ลอกนี่
ครับ ขยับรถ ลุงนบมานี่หน่อย
ลอกใกล้เลย
ขยับรถลุงนบมาตรงนี้หน่อย
ปลอดภัยกว่ากัน เฮ้ย เสียของ เอาบ่เคย เก็บเข้าตรง
มือใหม่ครับใช้รอกดึงเอา เรียบร้อยครับ หลุดออกมาครับ หลุดออกมาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย สู่เก่งแดงใดวะ โคตรออกนะครับยกออก ขอบนอก ไอ้ตัวเนี้ยสุดเนี่ยขอบในที่มันไหลออกไปนี่สุดนี้เลย
อืม
เออ สุดนี้คือ ตัวดันตัว นั่นเนี่ย <laughs> เข้าหอดตา
ไหนไม้ไม้อยู่ไหนไม้มันอะหรือว่าไม้
ไม่เห็น แสดงว่ามัน ไม่น่าจะมี
คนละตัววะ
ที่เขาเรียกไม้มันเป็นอะไรล่ะมัน มันไม่มีไม้แล้วมันเป็น โอ้ไม่มีโอลิงเปล่า
นี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เออ
อืมอืมมันจอยแห้งตัวนี้
เออ
น่าจะมาเป็นชุดนะ
ถือเป็นทีเลยเดี๋ยวบอก
มาไม่ทันช่วงประกอบใส่นะครับ พอดีติดธุระ
บอมึงแห่หูนั่นน่ะมันตรงหูเนี่ย
เดี๋ยวจะ หารูปมาให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็โอลิงเป็นยังไงครับ
ตั้งรับมันหูนั่นตรงหูเนี่ย ถ้าก่อน
ตอนนี้ก็ยกใส่ครับ
ไอ้หูล่างนี่เปล่า
ตอนนี้ก็แค่ยกกระบอกใส่ ตอกสลักเข้าไป ไม่ยากครับเปลี่ยน
แต่ถ้าลงตรง อ่าเข้ามา ลงไป
เพิ่งเคยเปลี่ยนครั้งแรกช่างก็ ยังไม่เป็นเท่าไหร่ เอาตามประสบการณ์ที่พอมี
ไปไหนมา ไปไหนมา แล้วพูดเนี่ย ไปไป ไปเดี๋ยวว่าพี่ไหม
ขยับมาทางนี้อีก
เอาไว้ว่าพี่
เบาๆเบาๆ พอ
ขึ้น
โอเค
อ๋อ ไหน อ๋อโป๊ะโป๊ะไหม โป๊ะไหมบ้าง โป๊ะ โป๊ะลงไหม
ใส่แผ่นชิมลองกันรวม
ยกขึ้นนิดนึงครับ
ยกขึ้นนิดนึง
ยกขึ้นนิดนึง
เออพอ
เออ
พอดี
ปล่อย เอาใส่ที่ละข้างครับใส่ข้างนี้ก่อน ใส่ข้างนี้เสียบสลักเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูท่านได้เอาสลักให้มึงอยู่
ลืมสลักวะ
ข้าวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวไปล้างเลย
หลังจากใส่กระบอกต่อสายเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลองหุบ เข้ามาเพื่อใส่สลัก บุ้งกีดูนะครับ จะหุบกระบอกมันให้มันใส่บุ้งกีได้ ลองดูว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับ ภายในหัวเก๋งก็จะประมาณนี้ครับ แอร์ก็เย็นใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองหุบดูนะครับ ใช้โฟล์คลิฟต์เครื่องทุ่นแรง นะวางลงใส่สลัก ได้ปะ เดี๋ยวเราไปเช็คดูว่ามันจะยังรั่วยังหลดหยดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เริ่มตอก สลักใส่นะครับ ตอกสลักใส่แผ่นชีมครับ ก็น็อตร้อยสลักไว้เป็นอันเสร็จนะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก